ครับ
เออยางมันอยู่สกปรก
นะคะเพื่อนๆมา เก็บมะม่วง นี่เลยเรา
ว่าแต่ไทยซ้ำ
ก็ใส่เองใช้อันนี้
เราสอยยังไงครับมะม่วงสอยยังไงครับ
ใช่อยาก ว่าที่ตักปลาที่ตักปลากว่า ในนี้มีปลามาก ใหญ่เยอะ
เอาไป หาใส่
ไป
นี่ไงใบสีน้ำเงินใหญ่เยอะจับ เรากินได้กว่า
เพื่อนไปดูมะม่วงสิครับมะม่วงอยู่ตรงไหนครับ
มะม่วง
ไหนมะม่วงครับ
นี่
ไปเก็บมะม่วงเลยลูก
โอ้โห มะม่วงเยอะมากเลยครับ
เด็ด
อะ
ก่อนนั่นกูว่าตัวว่าเก็บ
เข้าไปดูเฉยๆหนุนเดินเข้าไปข้างในสิครับมะม่วงเยอะไหมครับ ไหนครับมะม่วงครับ
ไปพ่อโหน่งดู
นี่ครับ
นี่เอามาข้างนอกไม่ดีเนาะ
โอ้โหเยอะมากเลยครับหนุนข้างในครับ ไหนเข้าไปดูสิเข้าไปดูสิ อ่ะได้บอกเพื่อนๆสิครับมาทำอะไรนะจ๊ะ
มาเก็บมะม่วงครับ บ้านหลานครับไป นี่ไงครับกิ่งไง
นี่ไงอะไร
ไหนบ้านหลาครับ
ไปตรงไหนครับ
ตรงนั้น
ถือตะกร้าไปด้วยครับ
ครับ
ไปครับ
โอ้ย
อันนี้น้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปิดฝาไว้ครับ
ได้ไหมกว่า
อันนี้ต้นอะไรนี่ต้นอะไรต้นอันนี้นี่ต้นมะกอกน้ำนี่รู้จักไหม
รู้จัก
นี่มะกอกน้ำนี่
ก็น้ำไหนน้ำ
นี่ไงอันนี้เขาเรียกมะกอกน้ำนะ
ไหนน้ำ
เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกมะกอกน้ำแต่ว่ามันยังเล็กอยู่ยังไม่แก่ ยังกินไม่ได้
มะม่วงที่เราเก็บวันนี้ครับ ได้แล้วเลยครับ
โอ้ฟัง
ครับตอนเรากินตั้งตื่น
ต้องล้างก่อนนะครับ